สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ มาเจอทีเด็ดครับ โอ้ถอยไกลมากเลย เห็นแต่หลังคากำลังมาครับ โอ้ดันแบบนิ่มๆครับ รถไถฟอร์ดครับ น่าจะ 6610 ยังไม่เห็นข้างๆนะครับ น่าจะ 6610 แหละครับ โอ้โหท่อเงียบมากเลย ใช่ด้วยครับ 6610 ครับ เพลาเดียว <laughs> YouTube ครับ โอ้คุณตาขับครับ นี่ โอ้สอใจเย็น ฟอร์ด 6610 โอ้ถอยไกลมากเลย โอ้ทำไมแกไม่ดันเราใกล้ๆก่อนเนาะค่อยเก็บงานข้างหลัง โอ้ ไม่ไหวครับ ไกลเกิน โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพอดีจะรีบไปทำธุระครับ ขับรถผ่านมาเจอครับโอ้แกถอยไกลมากเลย ดันช้าด้วย 6610อ่ะเอาแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ